สบายดีพี่น้องถูกหมองถูกบอนเนาะสะโบกะ ย่างฟ้าวพี่น้องเอ้ย ย่างแต่หน้าเมื่อบ้านเนาะเพราะว่า น้องโทรมาว่า เกิดอุบัติเหตุอยู่ผู้พี่น้อง เมืองสองคอนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาล ปักสองเนาะพี่น้อง สะโบก็สิไปหาน้องอยู่อัน โรงพยาบาลเนาะ อยู่เมืองสองคอนพุ่นแหละพี่น้อง ย่างเมื่อบ้าน สะโบบ่ได้ขี่รถออกมามื้อนี้ หัวใจสิวายพี่น้องเอ้ย ลอยเบิดเบิดหัวขาวหัวคาเลย เดี๋ยว ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะว่าสาน้องสะโบหัน สลบจนบ่มีสติว่าซะพี่น้องเอ้ยรถสิบล้อ รถสิบล้อเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ก็เดี๋ยวไปเบิ่ง น้ำกันว่า เป็นจังไดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดน้องชายแล้วเนาะ
บอกไปมากก็ยัง
เว้ามันก็บ่พังเฮ็ดอะไร
เป็นอะไร
ใจหัวใจเยอะ
โอ้
อ่าเจ็บใส่แน่นี่
แม่นมื้อนี้นะเจ้าไก่หัวใจแล้วไปมื้ออื่นพุ่น
เย็บจะเข้มอ่ะนี่
จากหกสิบเข็ม
จนบ่จัก
จะเบิ่งแถวมือแถวมาสลบ
อืม
ผู้เฒ่าพลว่าพลบผู้นี้ชั่วเอาผู้นี้งำแงบ
มือเพื่อบตีนเพื่อ
ผู้นั้นน่ะมดตีนเตินมุนมีตีนแหลก
มือเพื่อตีน
ผู้นี้น่ะสลบ
อืม
เจ็บเองเจ็บตรงนี้
ก็พวกนั้นแหละ
คือออกมานอนนอกคือมา
ไป
บ่เมื่อ
นั่งนอก
ไปเข้าไป
ย่างกัน
กะสิเมื่ออยู่หำพันแล้วยังผู้หนึง
ส่งก็บ่ได้ถือมาแล้วเฮ้ยเปียกคนเฮา
แล้วผู้นั้นก็ว่าบ่ได้เมื่อสิเมื่อ
ส่งก็ขาดเลย
จักยังว่าแล้วพังเบิง
แหกเลยขาดตรงนี้มันขาดตรงนี้เข้าหัว
อันมันเกี่ยวนะได้โหลดมันก็เอามอเตอร์ไซค์บอก
เออ
มันเกาะรถพ่วง
ตายแล้ว
เขาเจ้าก็บ่จอดว่าน้ำใจบ่มีเลยเนาะ
บ่มีดอก
ไปเลย
เขาเฝ้านี้เลยนะ
ข้าวแห้งก็เต็กแล้ว
เออคันมันมีกองคืออยู่เมืองไทยเนาะ
อืม
ตากระบาดบน
เวลาเป็นยังว่าสิบ่อยากเอกไปเอกไปไปไป
ตาบาด
โอ้ย
เข้าไปห้ามเบิ่งว่า
เช้านะ
มือนี่บ่ได้เจ็บเด้อ
บ่แล้วเป็นอะไรโอ
เออมือนี้ไม่ได้
เท้า
้
เจ็บนี่ค่อยล้ม
อัน
มืออื่น
นี่
อย่าลื่นได้เว้า
นี่เจ้าลูกบ่ได้
ค่อยล้มมืออื่นไปหาหน่อไม้น่ะ
หยังน่ะ ห้วย
มีแต่ว่าเบียร์มากินไหลเลือดไปไหม
คำมา คำมา
พุ่น
เบียร์ยังเจ้าซักยาละหมอเขาบ่ให้กินเหล้ากินเบียร์ดอก
อย่าจะเข้าหายได้นั่นบ่ได้คือจังไดได้สิบอก
เอาให้วิทย์นี่จะต้องยังกินฉันจะกิน
เอามันไหลเลือดไหล
อย่า
เออ
ยาง
ลื่นเฮ็ดจังบ่แล้วก็จะค่อยอันนั้น
แม่นให้วิทย์นี่ก็ ค่อยพะ
มีแต่เมื่อย่าง
ค่อยพลาดมือนะ
อือ คันเมื่อได้แล้วก็เมื่อคันบ่บ่ทันได้เมื่อก็อยู่
คำมาแล้ว คือมันสิโยนค่อย
วาย
เฮานี่นะ
นอนยาง
สองมันยังเนาะเมื่อได้
ล่มในทางลงห้วยนั่น ตอนล่มน่ะบ่ปานใดบัดนอนมาได้คืนหนึ่งนะโอ้
แม่นหั่นแหละ มื้ออื่นพุ่นมื้อมันสิเจ็บน่ะ
เออเอ้ยแววค่อย ไปเลี้ยงงัวยาง
เบิ่ง
ยังแข้งขาเบิ่งในหัวเข่ากับบาด
มองนี่ยิบได้นี่เนาะ
ส่งก็ขาด
อันนี้เลือดออก
ในมือก็เย็บในมือ
อืม
ในมือ
ก็เย็บ
ในมือนี่ก็เย็บ
อ่า
เย็บ
ใครอยู่บ่มีหนาปานใด
ข้างหลังเด้บ่ได้ยิบ
ก็แตก
มา
อันนี้แขนศอกแตก
ยังเลือดยังสัน
เลือดตูนหัวได้ได้ไหลออกมาค่ะ
เลือดหัวแล้วออกมาน่ะ
นี่แตกครับเจ็บพื้นตีนเจ็บตรงนี้เออ
อืม
เจ็บพื้นติ
เออกับอันนี้
นั่นนะยัง
นั่น
นานเจ้าสิบ่ย้านไป
ว่าบ่อยากย่างอยากเยิง
มืออื่นนะญาติลูกบ่ได้พุ่นแล้วเตยเอ้ย
ไปเขา
บ่ได้เมื่อย่างซะก่อน
นี่บ่ ไปเข้าไป
ไปไปนั่งให้
เฮาบ่แม่นว่าเว้าได้เฮาทำนี่แหละเขาบ่ได้เป็น
ไปขับไปอยู่ในพุ่น
บ่นะ
เฮาได้ลูกเอ้ยบ่แม่นหยัง
บ่ได้
เขาต้องไปหาไปเอ็กไปหยังเข้าไปนอนอยู่เขาว่าโอ้ยมันบ่เป็นหยัง
เอ็กเบิ้ง ว่ายานมัน เป็นข้างนอกข้างในเฮาบ่ฮู้
จะมาได้ใส่จะมารถใหญ่บ่
อืม
อืมแม่มัน
อืม
เป็นหยัง
ก็พอตัวนี้ เกิดอุบัติเหตุ
รถล้มรถ รถล้ม
รถเกาะ
รถใหญ่เกาะ
มีแต่ไปขึ้นไปเบิ่งรถนะในตลาดมันถามเขารถ เอาไปไว้ใช่ปะ
ต้องเอกเบิ่งซะก่อน
อีตาน่ะแล้วก็รถมันไว้ในฝั่ง
ไปเอ็กเบิ่งซะก่อน
มามามึง
เศร้านะตัวองค์เอง
ไปแววไป
ไปไปไปเอายาเอาเยอะ
ทำมาโลกมาอยู่แวว
เชื่อป่ะ ไป
มามา
ฮะ
จะไล่เอามา
ไปเบิ่งคนขายอีกหนึ่งคนเนาะคือ คือลุงรู้พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าที่มานำกันบ่
ห้องเปิดแอร์ป้าไว้
นี่คือเมียเพิ่นเนาะเนาะ
ไป
อ้าห้อยเลือดย่อยเข้ามาบ่นี่
ยังได้บ่ พอลุงลายเอามาเลยลงมา
ปาดปิดตาเลย เจ็บนักอีหลิซะ
ต้องบอกนั่นต้อง
นี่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 
เย็บในไส
นี่เด้อ
เย็บหัวคิ้วหรือว่าเย็บทั้ง
หัวคิ้วหัวคิ้ว
นี่นี่ นี่
เย็บบ่เลยบ่มานี่นะ
เจ้าใครกูจับกัน
ก็หน่อยหัวคิ้วมันบาปเด้อ
อ๋อ อืม เลือดดังออกบ่นี่ อืม
ไปพอยังได้บ่ ไปถามหมอเขา
เอาลูกหลานเอารถลงมาบ่
ตีนก็เย็บ
รถลุงจันทร์ไปเอานะ
ย่างได้บ่บาดนี้
เดี๋ยวได้ก็หันยึดมาก็มือ
คือบ่มีรถเข็นส่งบาด
ต้องชมเราคอยไปเอาอะไรกัน
ที่จริงต้องมีรถเข็นส่งด้วยนี่
เกือบเกะ
เกิบก็บ่ได้ถือ
คอยคอย ชงข้ายาวได้นี่แวว
ส่งเขายาวแล้วเขาตัดขาถิ่ม
รักไป
ตัดเอง
ตัดเอง โอ้ยเนาะ เขาหลดหลดพ่วงที่ก้อนน่ะแล่นเลย
เอาไรเขาไปที่สอนเจ้าก็
เขาแห่งยันเสียเงิน
โอ้ย
วี โอ้จะสร้างคักเนาะ
บ่ได้เป็นอันนั้นบ่บ่ถามหมอบ่นี่เมื่อเลยบ่
เมื่อเลยบ๊อบบ่ได้ถามหมอเลยบ่
บ่ถามหมอ เมื่อเลยบ่หรือใดบ่ กูนี่แหละบ่ชอบนี่แหละ
มันเว้าแต่ความเก่าลำไปลำมาเสร็จคือว่าบักนี้
อืม
มันเว้าบ่รู้เรื่องเลย
มันไป
มักนี่ไปแล้วแหละสมองคิดในใจ
อือ
อยากเอ็กเบื้องนี่แหละทางสมองทางอันหลัง
มัน อ่า พอดี ให้เอาประคองขึ้นมาปลดหมวกกันน็อกออกแล้วก็
ยันกระดูกเล้ายังยังอะนะ
บ่
ให้มันตั้งสติคอยคุย
เขาถามว่า
อืม
สุเจ้าบ่ได้แจ้งตำรวจตำรวจบ่เขาบ่ได้มาเบิ่งบ่บ่รถชนรถ
บ่
บ่มีนะ
เขาก็เคยอยู่
กู้ภัยก็มันก็ว่าบ่ว่างติ
อ่ะ
เออ
กู้
ตะกี้ก็โทรหากู้ภัย
ยาฮีแม่มันมึงว่าพลาดเขาว่าพลาด
กู้ภัยว่าบ่ว่าง
อ่ะ
กู้ภัยก็ว่าบ่ว่างบ่ว่างแล้วก็มา
อืม
มันจะตายได้คนเนาะ
อืม
อ่า
อืม
อย่าพาเดี๋ยวเราออกมาแล้วว่าจะพาเมื่อ
ทานหมอนะ
อืมเดี๋ยวมาเว้ากันแล้วว่า
ขาดเคาะขาด
เพราะว่า และผู้ชนเด้ผู้ชนก็ได้รถพ่วงเขาเกาะแล้วเขาไปเลยเพราะว่า
อืม
แล้วบ่ได้มีไผมาเบิ่งบ่ตำรวจตำดีเด้
บ่มี
อืม
กูจะถามบัดนี้น่ะ อันรถนั่นชุโตะน่ะบ่แม่นไปทางผิดบ่
มันสิผิดมันสิผิดปีฉัง
อยากรู้จักเถิดคันว่าผิดก็ว่าผิดเนาะ
มันบ่ผิดต่างคนต่างมาบ่ได้มีรถชวนมาเนาะ
แล้วเขา
อืม
มาทางล่างบอกเขานะ
เขาก็ไปนี่แต่ข้อยก็ไปนี่
อืม
ฮะเขาก็ลงมาแต่หลักสามแต่ข้อยก็มาแต่หลักสาม
อืม เกยน่ะลงแบบว่าบ่รู้เรื่องเลย
เอ้ยไปเลยแหล้ว
เออ แล้วว่านี้มันเพียงตลาดนั่นมีรถ
มันน็อกนะเนาะ
เออมันนอก
มี
บ่แล้ว
ได้นี่นี่นี่
มีรถเขาเจ้าจอดนั่นจอดซื้อของหั่นนะ
คนลาวแท้ๆ
อืม
มันก็พบแล้วเฮ้ย
เตยขึ้นว่าง่ายๆขึ้นมาฮอดครึ่งคอครึ่งคอระหว่างแม่กับลูกนี่นะ
อือ ๆ
ครึ่งคอระหว่างแม่กับลูกแล้วบาดนี้รถพ่วงมันน่ะหัวมันก็เบ็ดมามันหักรถคันนั้นนะ
อืม อืม เกี่ยวไปเลย
เบ็ดมาแล้วมาเกี่ยวซักเขารถมานี่เขารถมาก็ปิ้นบาดนี้ปิ้นแล้วก็ปิ้นออกมานั่นนี่แล้วคอยก็มาน้ำหลังนี่คันคอยสิหลีกมาแนวนี้นี่คอยตายมันรถตัวนี้แหละสิหลีกเอาคอยนะ
อืม อืม
พอก็เอาไปน้ำกันมันก็บ่วิดแล้วบาดนี่นะมันก็จั่วใส่
อืม
บอกเตยพงกิ้งไปผู้ปานผู้แล้วปานขวดผู้
คิดว่าแม่นอยู่
ป๊า
ไผบ่
อ่า
โธ่กลิ้งไกลอีหลี
เป็นมันแล้วก็แล้วแล้วสิไปเอาเรื่องกับไผ
อ่า พอกระตุกพูบลงหันพอหักคอยบ่ได้เป็นหยังคอยลุกคอยเจ็บแต่หัวเข่าคอยก็ลุกมาลุกมาเลือดย้อยอยู่เขาว่า
มึงบอก ไผโทรหาบอกกี้
พวกมันบ่มีผู้ใดมาเบิ่งได้คนเต็มอยู่ในตลาดมีผู้ใดมาเบิ่งเลยแต่คอยนั่ง
อืม
แรงน้ำใจเนาะบ้านน่ะนะ
อยู่หั่น อ่า
ว่าเรา
โอ้
ตาย สร้างเป็นเนาะ
อ่า
ไผโทรหาบอกกี้
พอก็ค่อยประคองไปประคองบักเตยเห็นมันนอนตะพูบหักหัน
กูน่ะพูดแต่เฮิงว่าซั่นกูโทรหา
เดี๋ยวเบิ่งหัวใจมันหันใจว่าว่าอยู่นะคอยคลานไป
พี่โทรได้ก็บ่ติดเลยแต่ว่าติดเครื่องมันโทรเขายาก
อืม มันนอนหงายหรือนอนคว่ำ
เออนอนนอนหงายนอนหงายเออ
อืม
นอนหงายเลยถามเป็นได้เตยเตยเตยฮะมันก็เงยอยู่นะ
กูบ่เหลือมึงนะ
อือ
เฮาเป็นหยังมันวะนะ
เออบ่เมื่อซ้ำ
อืม ฮอดบ่รู้เมื่อซ้ำว่ารถเกี่ยว
อ่า รถไฟชนเฮาเหิงเติบรถไฟชนเฮาหมอว่ะ
อือ
อืม
เว้าแต่ความเก่าอยู่หั่นนะ
อือ
ก็
พ่อมึงน่ะเขาก็กินข้าวท้องข้ามมาแต่เลี้ยงงัวก็ลั่นก้มใส่
ค่อยขึ้นมาแล้ว เป็นไดเป็นไดมึงพยายามตั้งสติเด้อพยายามตั้งสติเด้อว่า
นั่นโอ้ยโอ้ยเจ้าอย่าโอ้ยบ่
คนทางอื่นเฮิงอะไรน่ะเขาจังย่างมาเบิ่งเขาย่างมาเบิ่งเขาว่าเจ้าบ่ต้องลุกว่า
มาฮอดพี่แล้วบ่ต้องโอ้ยว่ะ ทำใจ กินข้าว
อืม
บ่ลุกบ่ลุกก็ไปเบิ่งให้ข้อยแหน่เพิ่นบ่ไปเบิ่งหั่นนะ
ทำทำเราก็ได้เลี้ยวออกมา
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยคุณจะเอารถเข้า
นะ
เออขับรถขับรถค่ะคนเรา
ไม่เลือดออก
มีน้ำใจอย่าตีแห้งไร
ไปเบิ่งให้ข้อยแหน่ก็บ่เบิ่งให้อีก
ก็บ่ไปเขาเจ้าก็บ่ไปแล้วข้อยก็
อือ
ตั้งบ่มีน้ำใจเนาะคน
อัน
เจ้า
เฮา
ข้อย
ละคลานไปเบิ่ง
เออคานไปเบิ่งไปเบิ่งแล้ว
มันผ่านซะลูกเอ้ย
ค่อยประคองหัวมันขึ้นมาแล้วปลดหมวกกันน็อกมันออก
อือ
สาธุ
จังว่าบาดนี้อันหลานไผ
อ่า
ยายหนูหั่นย่างมาแล้วก็ย่างมาเบิ่ง
อืม
ถามถามไปถามมาว่า
อืม
รู้จักอยู่บ่ว่าซั่นนะคนชื่อหนู
บ้านมันก็ละ มันก็มารถวีโก้นี่แหละ
ถามแต่ข้อยว่าอยู่บ้านนาปังนะ
อืม
ถามจักบ่คนชื่อหนูสู้เพิ่นว่าฮู้แล้วว่ะ
กับ พ่อโตเฮ้ยของบ่แม่นเราสิไปใช้บ่ได้เนาะ
เราก็เลยโทรใส่รถแม่นย่าเรานะ
โอ้ยคุณ
อืม
พวกนั้นก็จั่นออกมาเบิ่งมาเบิ่งจังได้มาได้พวกตลาดนะ
ว่าใครกลัวลูกคุณบ่แม่นน่ะเว้า ลูก
เออ
ลูกมึงน่ะเป็นนั่นลูกก็เป็นก็จริงแต่ว่าลูกน่ะเลือดร้อนพ่อมึงน่ะบ่ได้เลือดร้อน
ผม พวกมาแต่บ้านในดอนปลาไหลบ่แม่นของใกล้เด้
ตอนเราตะกี้เราก็บ่มีสต
อืม
พวกติลาดจังย่างออกมา
บ่แม่นหยังดอก
อยู่ตลาดในไสบ่อนเกิด
หั่นนะ
นี่
ทำใจ
อุบัติเหตุน่ะ
ตลาดนี่
ทำใจของตัวเราก็บ่ได้ไว
ตลาดดง
บ่แม่นี่ฝาก
เลยตลาดดงมานี่
เราก็ไปใช้มาได้สะดวก
ตลาด
ดงเห็น
บ่ เลยตลาดดงมาทางบ้านเฮาพี่มันสิเป็น
เลยตลาดดงเลยตลาด อัน
อ๋อแถวขายหมกโม่นี่นะบ่
ตลาด ตลาดดอนปลาไหล
ดอนปลาไหลนี่เด้สมมติว่านะ
อ๋อ
เขาเอิ้นหยังตลาดหยังตลาดเจซาเจซี
ตลาดดอนปลาไหล
ตลาดน้อยๆนะหั่นน่ะ
เออ มันมีปั๊มน้ำมันหั่นนะ
อืม
โอ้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 กูจะทิพ
ไป
โดย
เอา
ไป
โดยโดย
ไปรถไปรถอืม
ไปไป
เบิ่งแม่ไปเบิ่งรถก่อน
ตายแล้วอันแล้วไผเป็นคนเอารถมาเอามาส่งโรงพยาบาล
<laughs>
บ่
บ้านนั่นน่ะแหละบ้าน บ้านดอนปลาไหลพวกปั๊มน้ำมันหั่นแหละ จักไปเขาบ่จัก แสดงหนัง
<laughs> แสดงหนังบูบ่
เฮ้ยชาม
อันนี้คือรถเนาะ อันบ่แม่นอันโกะมันแตกบ่
นอกมีกระแต
อ๋ออันนี้ปกกันนอกที่มันใส่
เออคันนอกคันนี้แหละคันบ่มีกันนอกแห่งตายเขาหรอ
อืม
อืม
กันนอกก็จนหมุน
เออก็นี่เนี่ยจนหัวมันนี่นะ
หัวแตก รถ
รถในตัว
อันนี้
บ่ได้ย่างก้นกินมันมุ่นหมด
อ๋อ ตาแตก ห้องพอพ้นได้สะ
จักยังมันแหละนี่นะ
อ๋อโธ่อันนี้โกบเก็บมันนี่
พอดีเลี้ยง
หมุน
ตีนจะแตก
ตีนก็ ตีนก็แตกอีก อืมอ่าคันน่ะก็แตกได้น่ะ
แตกคือกัน
อืม
แต่พอทอขนาดหนักนะ
นี่มันแตกแรงลงหลุมนะแม่นบ่
เออแม่นแม่นหมดละ
อืม
ให้เขาลุงร้านในหมาก
โอ้ยฟาดของไปเมื่อบัดนี้
เฮ้ยจะไปหาแม่ก่อน
เอายังไห้แม่
นี่เด้อลุงหมาก
บ่บ่บ่เฮาจนบ่อยากอะแม่
ไม่อยากจังได้เอื่อยอะนะ
หึ
กระแจรถไฟนี่นะ
ห้องอ่าป้าเน่าข้างบ้านนั่น ซื้อห้าพันสิบพันกะ
ฮะ
แจรถไฟเฮีย
โอ้ยอย่าไปเลยลุง
เรียกไปทางหน้า
ชาบูอารยา
อืม
อยากมาลำไยสั่งหนักสั่งหนาเด้อสามีเด้อ
อ๋อเพิ่นสั่งน้ำเขาน่ะบ่
ยังก็
อ๋อบ่พา
ให้เอ่ยแววแน่อันนี้เอาให้ลุงจันกับลุงล้านบ่ไปเรียมลายเติบบ่
เอาให้ยังเปล่ามากินรถ
บักลายมันได้เขาเอามาแต่นาทีแรกได้ลุง
เออนางงามมาแล้ว
กิน
ใจเด้อ
เจ้าของ
มันละซ่าไปห่อก็กินแล้วนะข่อยนะไปห่อ
บ่าวเด้อ อืม
เมื่อจักสิแม่
ก็กินแล้ว
แตก
ตา
อยู่
พระเจ้าแก่มอเตอร์ไซค์เมื่อหายแล้ว
ไปเนี่ย
ไปเมื่อวันนี้เมื่อย่างอยู่เพื่อน
อยาก
เย็บนี่ตัวนี้มันบ่เย็บ
พอเฒ่ากับหลานเคย
ของเฮาน้อยนึงบ่เย็บอยู่ในว่างนี่มันเหลือ
อืม
ตัวนี้เป็นคนเย็บตัวนี้
บ่ได้เย็บบ่ในตีน
เย็บเบิด
เย็บเบิด
ง่ายเลย
ไปขึ้นขึ้น
มาคืนนะแม่มาคืนซะก่อน
เดี๋ยวไปเมื่อห้ามขึ้นรถ แขนผ่าจบดี ผ่า
ว่าก็บ่แค้นมันยังนั่นนี่มีแต่ปะมีแต่เสื้อ
รอด ผ่าอาโทมิแต่ผ่า
ผ่ารอดแต่คนบ่รอด
<laughs>
โอ้ก็จะตาย
พวงกุญแจกับผ่าคักแน่
นั่งไปนั่งข้างหน้าเพื่อจะ
เอาให้ง่ายแล้วว่าหนังหนา
นั่งไปนั่งนาน
เอ๊ะนั่งข้างหลัง
มันย้อนขา
โอ้ยพี่นี่มาลำไย
ไปเข้าในบ่
บ่บ่เอานี่บ่เข้าแล้ว
มันจะได้นางย้อนขาเข้าในแล้ว
ย้อนขามันปวด
ฮะ
ย้อนขามันปวดอย่าอยากนั่งเหยียดขาบ่
ปวดบ่ เหยียดกันนั่งนั่งอยู่นอก
แม่ป้าตรงนี้ไปจอดอยู่นอกแล้ว
คอยแล่นเนาะ
จอดอยู่นอกมันคือว่าตรงนั้น
เอา ว่าที่จอดมาได้ก็ไปจอดเลย เอ๊ะเขาก็มาส่ง
<laughs> ยังบ่ทันได้ที่แล้วว่ะ
ไปขึ้นขึ้นเข้ามาก่อน
เออให้รถเอา
เพื่อนนะแม่
อ้าวขึ้นขึ้น ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง
ดึงดู
ดึงยังพอ
ดึงประตู
เอาไปเมื่อ
น้ำอยู่ใช้
สินั่งนอกกับพนังผู้เดียวนี่
<laughs> นั่งผู้เดียวมันบ่อยากย้อนขาว่ะ
นี่บ่
ย้อนมันบ่
ภรรยาได้บอกมานั่งนำสามีบ่
เอายังเขาเขานะ
โอเค ไปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กันนี้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย